กูมาวันนี้กูมา
Gentle Sage is not
บอกแล้ว skin เนี้ยมันวิชามารไอ้เหี้ย ไอ้กูถามจริงนี่เราแพ้มาเราแพ้ติดเลยนะเว้ย
เสียงไอ้อ้วน
ฝากไว้ โอเค
Match found.
โอ้โห
เออเหรอ กี่ดอทอ่ะ
ใครดอท
ฝั่งนู้น
ทำไม
ดอท รู้จักทรงแล้ว จากการนับตัวของเพื่อนในตี้ผมบอกเลยผมต้องกดตัวนี้แล้ว โอ้ย ได้ตัวนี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 ้
เสียงเลยใช่
เฮ้ยกูกดจริงนะเว้ย
กดเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยมึงปิดเสียงเพลงดิเสียงกูดอก เฮ้ยมึงปิดดิ ฟังดินดินดิน ฟังชีวิตฉันที่มันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังได้รักเธอ
ไม่ชอบอ่ะอันดิ
ไหน
บีมไปเลิกไปบีมไปเลิกไปเลิก
ได้
เลิกทำไมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
ทางตรงไม่ชอบไอ้ไอ้นี่ชอบเลิกกัน
เอาแปลกแปลก โอ้ย
พันเลยพันเลย
เลิกอยู่เลิกอยู่เลิกอยู่เอาเลยเลิกอยู่เลิกอยู่
ดูคัตตี้ป่ะ
อุ้ย ตัวนึงตัวนึง โอ้ยแปลกเฮ้ยแปลกแปลกเฮ้ย
โอ้ยคมคมคม
ตัวจะได้นี่ไงเก็บตังค์
โอ้ย เก็บตังค์นะเก็บเก็บเก็บ
ไม่
เอาเล่น
ไม่โอ้
อะไรอ่ะ
มึงให้พูดบ้างหน่อยครับ
พูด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 
ไม่พูดละ
เจ๊กซี่มีเรามีเกี้ยวแล้วมึงจะแซบเล่มทำไมวะถ้ามึงไม่พูดอ่ะ
เจ้ากู
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกูแค่ให้กูแค่ให้คอยดูคอยดู
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อะไรวะ
หลังหลังออกไปดิหลังออกไปดิ
One enemy remaining.
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย กระสุนมันกระเด็นขึ้นหัววะ
I get a job.
skin หน่อยเตะ skin หน่อยเตะให้ไป skin หน่อย skin หน่อยเตะ
skin กูวะ skin กูวะ skin กูวะ
ไหน
ไหนเอามาดูเอามาดูเอามาดู
เดี๋ยว
ทิ้งก่อนทิ้งก่อน
Someone get this. Need a drop.
กูซื้อให้ดูอ่ะนี่ดู skin จากอิตาลี
มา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 
skin
โอ้ยเดี๋ยว
เอาไอ้บีมเอา skin เศษเหล็กไปเอ้ยบีมมากูอยากเล่น skin ตัวเองเนี่ย
เฮ้ยไหนลองหน่อยอาจจะดีใครเข้าก็เข้าเลย
อย่าไปดูถูกอย่าไปดู ดูถูก ดูได้เลยนะ
นี่นะครับดูเอง
อะไรอ่ะมึงโดนของกูได้ไงอ่ะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะชุบชุบชุบกูชุบกู
มันเป็น กูทุกกูเป็นกู โอ
โทษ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 ค่ะ
้
แล้วพี่จะตีกันเพื่อ
เป๊ะบอกเป๊ะบอกชุบตัวมีประโยชน์ขึ้นมาดีกว่า
One enemy remaining.
ไม่มึงไม่มีประโยชน์ปอน
โอ้
นี่เป็นตัวล่อไงไอ้สัตว์ไม่เห็นไหม
พี่จับผมหน่อยพี่
เอ้าเอาไปเอาไป
เอาที่อะไรให้กู
เอาเอาเอา
เอ้า กูเอา skin ให้มึงมึงก็ด่ากูอ่ะกูเล่นกูเลยกูโชว์ตึงเล่น Sheriff ดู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  รัวรัว Sheriff ก่อนเดี๋ยวสูตรดูเตี๋ยวเตี๋ยวดูสูตรคนไป
มาบีมาบีมาบี
โอ้ยปวดเยี่ยว
การยิงระดับเมมเยี่ยวนะครับ มาดูกันครับยิงไงเฮ้ยแก้แค้นให้ทำหน่อยเพื่อนเราตายเฮียต้องแก้แค้นเฮียใครทำเพื่อนกู กูจะโชว์ให้พวกแม่งรู้ว่า skin กูมันโหดที่สุดในยุทธจักรวง VALORANT ไอ้ถาม
นะฮะ
มึงลองเอา skin กูไปถือดู ลองดูลองดู
ลองลองลอง
เฮ้ยอยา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 
เตอ
โอ้ กูไม่ให้แฟนทอมแล้วกูบิดเหี้ยมันเปลืองเงิน เหี้ยมาก แง่วแฟนตลอดชาติตลอดไปเหี้ย
โอ้
ดูให้หน่อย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 
ไม่เดียวไม่เดียวไม่เดียว ไม่หนึ่งเฮ้ยแฟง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 
แต่แฟงมึง
มันมีแฟง โคตรหิวอะไอ้ทามโคตรหิวอะ
กระจกสายหิว
โอ้ย ระวังโดนตัด
ทุกคนหยุด
เอา ในช่องแคบเป็นตัวหนึ่งช่องแคบ
เออต้องการ
One enemy remaining.
หนูอุ้ยอุ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หนูอะไรน้อง
จีจี จีจีย่อมาจากอะไรวะกากะ
มีปะ
Satchel out. Stealing sight. Bomb buddy out.
ไปและโว้ย
Reloading.
เข้ามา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 
Nobody อ่ะแผนบีด้วยกูมึน
บีมึงยืนตรงนั้นมันก็เล็งกูก่อน ไอ้เดี๋ยวทำไมพวกมึงไม่กันสายกันเลยวะเนี่ยวิ่งไล่หาคิวอย่างเดียว
เอาก็รู้อยู่วาโลเป็นเกมไง
Right here.
เรื่องบ้านที่หลังเรื่องคิวเอาก่อน
มี ใช้มีดใช้มีดใช้มีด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 
เดี๋ยวดูดิพม่าบุกไอ้เหี้ยพม่าบุก
มึงยิงไหมวะมึงยิงไหมไว้
มีใครจะแลก skin กูไหม
แลกแลกแลกมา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  มาเอาไปเลยไปเลยไปเลย
ฮะ
มามามาจะไม่อยากจะบอกนะกลัวมือ snipe เก่าไม่เชื่อดู ความคมระดับมหาเทพมหาจักรวาลดวงดาวดารา คือถ้ามึงยังไม่โผล่มานะ
Monster on the loose.
น่า
เออกูช่วยอยู่ไม่ต้องกลัว
อุ้ย
เอาไม่ตัก
โอ้ยโอ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
You will not kill my
ทำไมชุบด้วย
เฮ้ย
Player standing.
ยิ้มไอ้ตัวตายไอ้ตัวตาย บอย ไอ้ซิ่ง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 รุ่นนี้ซิ่ง รุ่นนี้ไม่วิ่งกูกิ้งเอา
บายทวีชัย
นั่น
โอ้โห
Spike down A.
ไปด้วยกันสามคน ตายคนเดียว ปอนขอคมคมขอคมไม่คมเป็นเกย์ไม่คมเป็นตุ๊ดเนี่ยกูบอกแล้ว skin เนี้ยมัน skin มหาเทพมหาจักรวาล
นั่นนั่นนั่น
โอ้โห โอ้โหโอ้โหไม่คือเนี้ยไม่เกี่ยว skin ละอันเนี้ยเอ็มมึงบูดอันเนี้ยเอ็มมึงบูด
ดูแฟงด้วยนะกูไม่ได้ แฟงกูไม่ถึงนะแฟงกูไม่ถึงนะดูแฟงเองนะ
โอ้โห โอ้โห มึงโหดร้าย
One enemy remaining.
โอ้ยจะด้วยจะตายแล้ว
เฮ้ย12นาฬิกา
ฟาเรนไฮต์
อุณหภูมิ ไอเนี่ยความหวังของชาติอย่าดูถูก
เลือดมันแค่นั้นเอาอะไรปัญญาไหนไปขัดไว้เฮีย
อ๋อ โอ้ดูถูกชิบหาย
แล้วกูดูผิดไหม
เดี๋ยวก่อน ไอ้ทามมึงว่าเราไหวปะไอ้ทามมึงว่าเราไหวปะว่าเราไหวปะว่าเราไหวปะ เฮ้ยทำไมคิดงั้นวะโอ้โห ต้องทำให้โลกรู้ว่าเราโหด ก็เหี้ยละ เออไม่กูไม่เฮลกูไม่เฮลกูใจมัน สงสารสงสาร
ไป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 
What the เฮ้ย โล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 
One enemy remaining.
ยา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 ย
กูมาวันนี้กูมา
Gentle Sage is not
บอกแล้ว skin เนี้ยมันวิชามารเนี่ย ไอ้กูถามจริงนี่เนี่ยแพ้มาเราแพ้ติดเลยนะเว้ยตายแล้วชิบหายแล้วชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ตั้งแต่เราแพ้มากูยังไม่ได้สักคิว
เฮ้ยเฮ้ย กูอยากชนะกูไม่อยากแพ้
มาขอจริงจังมา
หมูเด้งวะ
จริงจังจริงจังแต่ปืนมึงคลาสสิกนะ
เฮ้ยเอเอเอฟินิกเอฟินิกเอ
มันใช้โอดีนอ่ะ
ไปชุบได้ปะชุบได้ปะวางวอลแล้วชุบ
กูอยาก
OMG
Like I never left.
เมื่อกี้มันมึงเห็นมัน
นี่ตรงนี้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 
One enemy remaining.
ว้าว ไปพีคไป
ขวยดำแม่งไม่ใช่ขวยดำนะแม่งขวยดำ
โอ้ย เวแล้ว
ชิหายยาว ไอ้เงี้ยเรา เออ
Spike down. C.
มันโอดินนะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงสาย เรากำลังจะไปล่าชัยชนะ
One enemy remaining. Spike down. C. Defenders win. Got you.
ดูมันพิมพ์อะ
ไอ้เฮียกูเป็น easy noob แต่กูลืมเปลี่ยนภาษาเหี้ยไม่ เฮียทำไมกูโหดจังวะ เทียบแม่งโคตรเอาเลยวะถ้าเล่นอย่างนี้ได้ทุกวันอ่ะ